แล้วก็ปลาทู
รอตรงความสดสะอาดและก็ปลอดภัยค่ะ
แต่นี่ ถ้าสังเกตง่ายๆคือตามันจะเข้า ตามันจะค่อน ค่ะเจอเลยค่ะข้าวมันปลาทู
ข้าวมันทะเลนี่ก็ ก็เป็นที่จริงปกติก็มันเป็นเป็นข้าวธรรมดาที่เขาหุงให้พิเศษก็คือมีน้ำ หุงกับน้ำมัน แล้วก็มีไข่มีหัวหอม แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงให้มันเป็นแบบแตกต่างจากข้าวมันข้าวปกติก็เป็นที่เขาเรียกว่าข้าวมันคือมันมีความมันถ้าก็มีกะทิก็หุงกับกะทิก็ได้ปกติเขาจะมาจากในเรือแบบเขาไปออกเล่ลายปลามาอะไรประมาณนี้เวลาทำกับข้าวกินในเรือทำแบบง่ายๆปกติถ้าเขาออกเรือเขาจะมี ส่วนมากเป็นเนี่ยห้อมเทียม ต้มข้ามเปียกน้ำปลา อะไรพวกนี้จะมีอยู่เป็นเป็นลักและในเรือพอเวลาเขาทำกับข้าวกินในเรือ ยิงเวลาเขาออกวันปลาทูอะไรแบบนี้เขาจะต้องมีพอเกิดมาจาก ไปไล่ชั่วโมงนั้นก็เลยต้องมีมีข้าวแล้วไม่ไม่พากับข้าวลงไปห้ากับข้าวก่อนในเรือ แค่น้ำมันแทนกะทิค่ะ แล้วก็ หอมกับกับ กับตะไคร้ค่ะ ไอ้นี่ใส่เผื่อ เพื่อเพิ่มความหอมให้ข้าวมันค่ะ ค่ะ แล้วก็เกลือ นี่คือหุ้งกับหม้อไฟฟ้า กัด ไปเสร็จนี้แล้วติด แล้วก็ ลง เราจะ นึ่งปลา แล้วก็ค่อยทำน้ำจิ้ม ปลานี่ก็เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอามาแช่เกลือ ที่จริง เมนูข้าวมันทะเลนี้ถ้าพูดถึงก็มันก็ มีมามีมันมีมาดีว่ามีมาแบบดังเดิมคู่กับชาวเรือมานานแล้วก็ได้ซึ่งไม่ไม่ต้องไปซื้อข้องลาดข้องไร่หลาดกินข้องที่ออกเรือมาได้เอง เวลาเราทำข้าวมันเป็นปลาทูไม่ใช่กุ้งเราก็จะใช้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มดำ ก็จะใช้พริกพริกขี้หนูพริกแห้งหอมกระเทียม แล้วก็นำไปคั่ว คั่วแล้วก็ค่อยเอามาตำแล้วก็มาใส่ส้มนาว แล้วก็น้ำตาล ปกติ และอีกสูตรหนึ่งก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดนี่ก็ เวลากินกับกุ้งอะไรประมาณนี้ ก็ จะใช้ พริกสด ก็กระเทียมแล้วก็มะนาวน้ำปลา เสร็จแล้วค่ะมันเสร็จแล้วยกไปเลยจ้ายกไปเหมือนกับว่าประมงพื้นบ้านมันเป็นอาชีพนึงที่ว่าเขาทำเพียงเพื่อเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวแล้วก็การได้มาก็คือได้มาอาหารของเขาด้วยแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ไปขาย เพื่อว่าเป็นรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะส่วนมากอาหารของเขาก็ แบบปลาแบบปรุงอะไรเขาเข้าไปเขาออกเรือประมาณกี่ชั่วโมงข้าวมาก็ยังเป็นของสดอยู่ค่ะไม่จำเป็นต้องอาศัยสารที่จะรักษาให้มันปลาสดอะไรอะค่ะใช้น้ำแข็งธรรมดาเนี่ยค่ะ ของก็จะสด แล้วก็ค่ายราคาด้วยเมื่อกับตอนนี้แบบที่ร้านเราก็เน้นเน้นเรื่องปลอดสาร การใช้สารในการเก็บรักษาความสดของปลาของสัตว์น้ำเนี่ยค่ะ เน้นว่าต้องไม่ใช้แล้วก็ต้องเป็นปลาที่ ที่สดแล้วก็ สะอาดจริงๆอะค่ะ